สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน
เปิดชีวิตฉัตรมงคล บำเพ็ญเดินทางผิดจากเบอร์หนึ่งพลิกเป็นตัวประกอบย้อนกลับไปยุคหนึ่งแฟนละครจะคุ้นหน้าคุ้นตากับเขาเป็นอย่างดีสำหรับติ๊กฉัตรมงคล บำเพ็ญอดีตพระเอกที่ฝากผลงานละครดังไว้มากมายโดยเฉพาะละครจักรจักรวงวงช่วงเช้าเสาร์อาทิตย์เช่นปลายฝนต้นหนาวดาวพระศุกร์กรายทองเกราะเพชรเจ็ดสีลูกที่ถูกลืมดาบเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงเป็นต้นในตอนนั้นติ๊กฉัตรมงคลเคยแจ้งเกิดสุดๆกับบทพี่ไม้ในละครเรื่องดอกแก้วเวอร์ชันกบสุวนันท์คงยิ่งเป็นนางเอกอีกด้วยแต่ดังอยู่ดีๆอนาคตในวงการบันเทิงกลับดับวูบชั่วข้ามคืนจนต้องหนีไปใช้ชีวิตอย่างลำบากในต่างประเทศโดยเจ้าตัวเล่าว่าผมเคยไปเปิดท้ายขายของที่ตลาดนัดเมืองทองเมื่อ สี่ห้า ปีที่แล้วเป็นงานที่ผมได้ลองทำดูตอนนั้นขายสร้อยเลสที่เป็นทองเหลืองและรองเท้าสานของผู้หญิงแต่ตอนนี้ไม่ได้ไปแล้วเพราะขายไม่ค่อย work เท่าไหร่ก็เลยเลิกใครจะมองตกอับต้องมาขายของเปิดท้ายคือผมไม่ได้มองตรงนั้นไม่ได้อายที่จะทำงานอย่างการที่ผมไปขายแบบนั้นผมหวังต่อยอดขายส่งด้วยเวลาลูกค้ามาเห็นของเราแล้วเขาสั่งไปขายต่อเราไม่ได้หวังขายปลีกอย่างเดียวผมไม่สนใจว่าคนจะดูถูกเราไหมผมอยากทำให้เขาเห็นด้วยว่าเราขยันไม่เกี่ยงงานเรามีความสามารถทำได้หลายๆอย่างสายตาคนอื่นกำหนดชีวิตผมไม่ได้คนเราต้องกินต้องใช้จะมัวแต่กลัวคนอื่นจะมองเรายังไงชีวิตมันจะยุ่งไปไหมผมค่อนข้างวางแผนชีวิตให้ตัวเองไม่อยากแก่ตัวไปแล้วโดนว่าได้ว่าแค่ค่ารักษาพยาบาลตัวเองยังไม่มีเลยผมมาจากครอบครัวที่ค่อนข้างยากจนอยู่แล้วเติบโตมากับการต้องดิ้นรนอยู่แล้วไม่ใช่มาจากคนที่สุขสบายตอนเข้าวงการผมอายุยี่สิบกว่าแล้วนะวิถีชีวิตมันมีขึ้นมีลงมันเป็นเรื่องปกติของเรานะผมเป็นคนที่เข้าใจสัจธรรมชีวิตในวันที่เราไม่ได้มีชื่อเสียงหรือมีคนห้อมล้อมเหมือนเดิมเจ้าตัวกล่าวพร้อมหัวเราะว่ามันก็เลยไม่ถึงกับขาก้าวไม่ออกมือไม้หมดแรงมันไม่ใช่ครับเหมือนที่มีคนเคยพูดไว้ว่าชีวิตต้องเดินไปข้างหน้าทุกวันมีน้อยก็ใช้น้อยการเป็นดาราก็เหมือนนักธุรกิจแหละปีนี้เราอาจจะประสบความสำเร็จแต่ปีหน้าเราอาจเจ๊งก็ได้อย่างพระเอกบางคนก็ไม่ได้เป็นพระเอกตลอดผมก็เข้าใจสัจธรรมตรงนี้ปัจจุบันติ๊กฉัตรมงคลอายุเข้าเลขห้าแล้วและยังคงมีผลงานการแสดงอยู่บ้างในวงการและต้องบอกเลยว่าแม้ตอนนี้อายุจะมากขึ้นหรือแม้จะไม่ได้เป็นพระเอกเหมือนในอดีตแล้วแต่ความหล่อของเขาก็ยังคงเป็นอมตะตลอดกาลจริงๆท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก Trusto Online
ขอบคุณครับ